ไปส่องพ่อบ้าน โกยหิมะดิ แกลงไปโกยหิมะ ไม่ใช่น้อยๆนะโกยมาสองวันแล้วยังไม่เสร็จ พอดีจะโกยหิมะออกเพื่อที่ พอดีอาทิตย์หน้าจะพักร้อนกลับไปเมืองไทยเดือนหนึ่งก็เลยต้องมา โกยหิมะเพื่อที่จะเอารถบริษัทขับขึ้นมาจอดได้ เพราะว่าไปเดือนหนึ่งไม่อยากจอดไว้ถนนข้างล่างเผื่ออะไรอะไรมันก็เออเผื่อเขาจะทำนู่นทำนี่ ไปดูสิไม่ใช่บางๆนะพี่น้อง ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยปุ่นนะ เบิ่งเอาจ้าความลำบากยากเข็ญในเมืองนอกในเมืองหนาว นู่น ไปดู ป๊าดแกเพิ่งโกยได้ น่าจะห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> สองวันเองนะสองวันน่าจะได้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์ ยายแท่งแงะป้าป๋า ยายอาแท่งแงอาดูฟาดีว่าระแฟมเปอร์เซ็นต์ <laughs> แฟมเปอร์เซ็นต์ฟาดีป้าป๋า <laughs> มันไม่ใช่บางมันไม่ใช่น้อยๆแม้พี่น้องดูเนี่ยสองวัน เนี่ยเมื่อวานนี้แกมากวด แกมาโกยตอนเย็นเมื่อวานแล้วมันแข็งมันไม่ได้โกยง่ายๆเนี่ยเห็นไหม แล้วมันหนามากคุณน่ะ เดี๋ยวเสือบักจกมาแข็งๆที่ต้องเอาบักจกมาขูดโอ้โห ตายตายตายป๊าป๊า ว่าระแฟมเปอร์เซ็นต์หนอ
Nei da.
โอ้ still how many day you have time Onsdag Torsdag Fredag Lördag Söndag Fem dagen Fem dagen nittiofem procent Ikke ferdig nittiofem procent <laughs>
<laughs> Jo. One more bit like this, and uh, yeah.
Oh. I think it's around torsdag fredag um platt fyra or platt fem.
Uh, but uh, it doesn't help because it's in the shadow.
Yeah. Yeah. โอ้
It's not warm enough.
ป๊าป๊าเอ้ย น่าสงสาร โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆคุณนะ ต้องยกเป็นก้อนเอามือยกเป็นก้อนเป็นก้อนไปทิ้งเลย โอ้ยไม่ใช่เรื่องง่าย ยกน้ำแข็งทิ้งพี่น้อง ปาดหน้าทิ้งแล้วก็มายกเป็นก้อน ก้อนก้อน โอ้ยหนาว คุณนะจ๊ะ เฮ็ดเขื่อนเขื่อนน้ำบ่เนี่ย เอาน้ำแข็งมาเลี้ยงกันไว้ปานนะเขื่อนน้ำเบิ่ง นี่เขื่อน เขื่อนเขื่อนน้ำหรือเปล่าเนี่ยดู โอ้โห ดูพี่น้องจ๋า มีใครอยากมาอยู่เมืองหนาวไหม สาวสีชมพูอยากกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วฤดูหนาวดูเอาทรมานเหลือเกิน แดดดีแต่ว่าหนาวมากพี่น้อง ตอนนี้ห้าโมงกว่า แต่ว่าหนาวมาก วันนี้วันที่ยี่สิบแปดมีนาคมนะเนี่ยพี่น้องจ๋าฤดูใบไม้ผลิจะเข้าหน้าซัมเมอร์ เดือนมิถุนาเข้าซัมเมอร์ แต่ว่าก็ยังหนาวหิมะยังเยอะอยู่ หิมะพี่น้องเอ้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ผ่านไป ก่อนหน้านี้มันก็ติดลบตลอดมันก็เลยแข็งเนาะพี่น้อง มีวันนี้แหละไม่ติดลบสององศา มันเป็นหิมะมันแข็งแล้วก็เนี่ย เสร็จแล้วก็จะไปพอโกยหิมะออกหมดก็จะไปซื้อเกลือกับหินมาโรยให้มันละลายเพื่อจะขับรถขึ้นได้เนาะ ไม่ใช่ว่าทำเสร็จหมดแล้วแบบ มาฝนตกอีกเด้อเอ้ยมาหิมะลงอีก แล้วว่าเป็น สายผู้หนาวแฮงสิขึ้นบ้านแล้วพี่น้องบ่ไหวแล้วอีหลีตอนนี้ ไปละขึ้นบ้านแล้วหนาวแฮงบ่ไหวบ่ไหว เดินถอยหลัง เดินถอยหลัง หนาวคัก ช่วยพ่อบ้านไม่ไหวปีนี้แค่ทำงานก็เหนื่อยมากปกติก็จะช่วยแกอยู่ ปีนี้หมดแรงแล้ว โอยไป โอ้ยยังหนาวสุดสิแล้ว โอ้ยหนาวจนมือชาเบิดพี่น้อง บรรยากาศ ตอนนี้ห้าโมงกว่าแต่หนาวมากจ้ะลม ลมหนาวมากห้าโมงกว่า เฮ้ยสุดสิแล้วนี่ต้องเอาออกเบิด เอ้ยเหลืออีกบักหลายคุณ เหลือบ่แม่นน้อยๆพี่น้องเอ้ย มามามาลงแขกโกยหิมะซอยเนี่ยจ้ะ อย่าอยากสิมาอยู่เด้อเมืองหนาวลำบากทรมานหลายยามหิมะตกจ้ะ อย่าสิอยากมาอยู่เด้อผู้ใดก็ได้ สาวสีชมพูยังอยากหนีเลยเวลาหิมะอยากหนีกลับไปอยู่เมืองไทย แต่ด้วยภาระหน้าที่การงานก็ต้อง ทนอยู่จ้ะ เข้าบ้านแล้วเด้อหนาวพี่น้องจ๋า